สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้กัน เฮ็ดไม้กวาดให้กันเบิ่งอีกแล้วเนาะให้เพื่อนๆพี่น้องเบิ่งอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดเป็น ไม้กวาดแฟนซีซีซั่นสวยงามเด้อจ้า ก่อนอื่นกาก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าหลนคนขยันเนาะ ขยันส้มซื้อ มือหนึ่งตำฮกมือหนึ่งเห็ดไม้กวาดเนาะ ฮกกะเห็ดอัน ตัดให้ลูกค้าไปแล้วก็ยังบ่ฟ้าวเทียก็เลยมาเฮ็ดไม้กวาดเนาะ เฮ็ดไม้กวาดตามใจผู้สั่งกันเด้อจ้ะ มีผู้สั่ง ไม้กวาดมาป้าก็อีเฮ็ดไม้กวาดก่อนเนาะ สั่งมาอยากได้ ไม้กวาดสีสันสวยงามว่าซั่น จักว่าอีทึกใจ ผู้สั่งหรือบ่ทึกก็ยังบ่รู้เที่ยเลย <laughs> ป้าเฮ็ดคลิปลงไป ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ กว่าอีได้ไม้กวาดแต่ละอันก็ยากเนาะ แต่พอเราสั่งสั่งเออพอสั่งมาแล้ว เอาเฮ็ดให้ส่งไปแล้วก็ยัง บ่จ่าย ของเราอยู่ ลูกค้าก็ได้ หรือว่าเพิ่นขัดข้องอันใดก็บ่รู้เนาะบอกว่าอีจ่ายอีโอนมาเมื่อวานนี้ มื้อนี้โทรไปบัดนี้ซ้ำ ไปเข้าแชทบ่ได้เลย เข้าไปแชทบ่ได้เลย ปิด กันเฮาเบิดจอยเด้งออกมาจอย บ่ได้จับเป็นลูกๆไว้เนาะ ก็เลยช้าแด่เนาะ เล่นฮอนมื้อนี้เข้มแข็งจัง เฮ็ดบ่ดี ถึกใจผู้สั่งบ่น้อไม้กวาดก็ได้ งามบ่งามก็คอมเมนต์มาได้เด้อ จ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสิบหก สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด โอ้ยเข้มแข็งเข้มบ่ได้ใช้น้ำดุน เฮ็ดบ่ดีหัดบ่เน้น เฮ็ดบ่งามเว้าบ่ม่วนกะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ถ่ายรูปลงคลิปลงคลิปเป็นซื่อๆแต่ว่าถ่ายก็ยังบ่ ชำนาญปานใดเฮีย เฮ็ดมาเป็นปีสองปีแล้วก็ยังบ่งาม ยังบ่ฮึกใจเบิด ทุกคนค่ะ เอาเขียวใส่สักหน่อย งามเฮาบ่งามเข้าเนาะงามเข้าก็บ่งามเฮา สิเฮ็ดให้ถูกใจกันเบิดซุผู้ซุคนก็บ่แม่นเนาะ เสียบเก็บบ่ถึง ถ้าว่าเสียกเฮาอย่างยาวกว่านี้เฮาก็เฮ็ดไปได้อีกใหม่รอบหนึ่งได้เนาะ นี่เสียกเสียกสั้นไปเด้ เอาไปทา เอาไปทาด้ามเออทากี่อย่างกันนะ เออปึ๊บปึ๊บ โอ้ยกล้องหลุดไปจนเดือน <laughs> โอ้ยบงตังกล้องก็ได้ที่ตั้งกล้องข่อยก็ได้ หามันตั้งก็บ่ได้ แดดฮ้อนแดดไหม้ปานใดก็ยังกุมเฮ็ดพี่น้องเลย ย้อนดิ้นหล่นเพื่อปะพอ เพื่อปากเพื่อท้องเนาะ เอาบ่ดิ้นรนเฮ็ดก็บ่มีอันกิน ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว นี่มื้อนี้ได้หลายอันแล้ว เอาไปอีก เดี๋ยวน้ำมันยางอีย้อย นี่จ้ะ <laughs> งามบ่จ้า สีสันสวยงามบ่คะ แดดฮ้อนฮ้อนด้ามกระหยางมันอาทิตย์พิเศษให้เพิ่น นี่แดดดีให้ ด้ามก็คืออีแห้งดีบัดเนี่ย โอ้ยฮ้อนอย่าง บ่ได้กินข้าวซอยเที่ยวบ่ได้ไปกินข้าวซอยกันบัดเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ ป้าขอกล่าวคำว่าสวัสดี